สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นประจำค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับ ดี เจ เอ ค่ะ
และผมคมสันครับ
แน่นอนนะคะ เห็นเราสองคนแบบนี้นะคะ เป็นรายการอื่นไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นรายการ
ถอดรหัสความสำเร็จกับสปาทูเดย์
กับ Spa Today นั่นเองนะคะแน่นอนวันนี้ค่ะ
ครับ
เราก็พบสาระ
ครับ
ความบันเทิงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงความรู้เกี่ยวกับเชิงธุรกิจนะคะมาให้ทุกคนส่งตรงถึงบ้านเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ เราก็มีเหมือนเกิเหมือนเคย
ครับ ครับ
สามช่วง
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ช่วงแรกกุญแจความสำเร็จ
กุญแจแห่งความสำเร็จ
ครับ
และช่วงที่สองล่ะคะ
ช่วงที่สองจะเป็นช่วงปลดล็อกสุขภาพนะครับ
อ่า เราจะมาพูดถึงเรื่องสุขภาพกัน
ครับ
และช่วงที่สามล่ะคะ
ช่วงสุดท้ายพิเศษสุดๆ เป็นช่วง The Star Spa Today
อ่า
นะครับช่วงนี้นี่กำลังแข่งขันกันแบบ โอ้โหมันมากทุกคนอยากเป็น
ดุเดือด
The Star Spa Today
ใช่แต่ว่าเป็นได้ไม่ยากใช่ไหมคะอาจารย์คะเพียงแค่ดูรายการเราเป็นประจำนะคะเพียงแค่นี้คุณคุณก็สามารถเป็นดวงดาวได้แล้ว
โอ้โห ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้เป็นยังไงต้องรอติดตามนะคะสามช่วงเด็ดๆของเราเลย
ครับ
แต่ว่าตอนนี้มีไฮไลท์มาให้ดูค่ะอาจารย์เหมือนประจำทุกวัน
ครับเด็ดๆเลย ใช่ครับ
นะคะ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันก่อนดีกว่านะคะ
แค่คุณมีความคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงในเรื่องรายได้
ค่ะ
อยากจะดีขึ้น แค่เนี้ย
อือหือ
ไม่รู้จะไปทำอะไร
อ่า
เข้ามา เข้ามาที่เนี่ยมีคำตอบมีวิธีการให้
ผมบอกว่าคุณมาลงทุนตรงนี้แค่หลักร้อยหรือหลักพันนะ
ครับ
ถ้าเผื่อมันเสียหายขึ้นมาโอเคครอบครัวผมรับผิดชอบ
โอ้โห
เอาอย่างนั้นเลย
เขาก็นอนอยู่อย่างนั้นตลอดเลยแบบลุกไปทำอะไรก็ไม่ไหว
ครับ
พอส่งไปให้เขาทานเนี่ยแล้วถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างเขาขอบคุณเราอะ
ครับ
ว่าเขาลุกไปขายของได้อะ
เอาละค่ะและนี่ก็อยู่ในช่วงที่หนึ่งของรายการถอดรหัสความสำเร็จกับ
ครับ
Spa Today นั่นเองนะคะ
Spa Today
ช่วงที่หนึ่งของเราค่ะก็คือช่วงกุญแจความสำเร็จค่ะ
ครับ ครับ วันนี้
แน่นอน
มีแขกพิเศษ
ใครคะ
ที่ที่เราเกริ่นกันไว้
ค่ะ
วันนี้บุคคลท่านนี้นี่เป็นบุคคลที่จะเป็นคนขับเคลื่อนระบบ
โอ้โห
อืม
เรียกได้ว่านะคะจะต้องแบบว่าสูบฉีดกำลังเต็มที่เลยนะเพื่อที่จะนำเขาเรียกว่านำองค์กร
ใช่ ใช่ นำพาสมาชิกองค์กรให้ประสบความสำเร็จนะครับประสบการณ์ในเครือข่ายท่านนี่
ค่ะ แสดงว่าเขาจะต้อง
สิบกว่าปี
ค่ะ
เกือบยี่สิบปีนะครับ
ก็มีเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากๆในองค์กรถูกไหมคะ
ใช่ นะครับ
เขาเป็นใครคะอาจารย์คะ
ใช่ เขาก็คือวันนี้นะครับก็คืออาจารย์ชงหงพลแสวงสุขเป็นดำรงตำแหน่งผอ.การตลาดของบริษัท
อืม
SPA TODAY วันนี้ท่านให้เกียรติอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์คมสันครับสวัสดีครับคุณ
คุณเอกค่ะ
คุณเอครับและสวัสดีท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทางบ้านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับหน่วยก้าน
สบายดีไหมคะอาจารย์
สบายดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะไม่น่าเจอกันหน้าตาอิ่มเอิบตลอดเลยนะคะ
นะฮะ ครับครับ
<laughs> วันนี้ค่ะอาจารย์ชงหงนะคะก็จะมาอยู่กับเราในช่วงนี้นะคะแน่นอนค่ะ
ฮะ ครับ ครับ
ก็จะมีทริคแล้วก็มีเคล็ดลับนะคะต่าง
ฮะ เคล็ดลับเด็ดๆเพราะช่วงนี้เป็นช่วงของกุญแจ
ๆ ถูกต้องนะคะ
นะ วันนี้ทำยังไงถึงประสบความสำเร็จอาจารย์
เราจะต้องมาไขกุญแจพร้อมๆกันเนาะในรายการเราวันนี้ค่ะ
ครับครับ ฮะ
ก็พูดถึงเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะอาจารย์คะ
ครับ ครับคือวันนี้เนี่ยความสำเร็จของ SPA TODAY เนี่ยจุดดีจุดเด่นวันนี้ของ SPA TODAY คืออะไรบ้างครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับท่าน
ครับ
ผู้มีเกียรติท่านครับบริษัท SPA TODAY ของเราเนี่ยครับก็คือเรามี รหัสที่ทำให้ท่านผ่านไปสู่ความสำเร็จนะครับทิ้งต่างว่าเหมือนว่าท่านมีมีเงินอยู่ในตู้ เอ ที เอ็ม